สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะด้วยนะครับ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางหน้าช่อง 2 คู่ที่ให้ไปนะครับ ก็แตกทั้ง 2 คู่อีกแล้วนะครับ แตกมา 6 วันติดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ให้ไปทางด้านของฟามาริเคาและก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ ก็เอาชนะไปได้1-0 ทั้ง 2 ทีมเลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆที่ตามผมหน้าช่องด้วยนะครับ แตกมา 6 วันติดแล้วนะ หน้าช่องแตกขนาดนี้ในกลุ่มยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V ชุดโครงการ 2 และชุดโครงการ 3 นะครับ ก็สดชื่นกันกระจายมากครับในกลุ่มนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ กับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากได้เด็ดๆแบบนี้นะครับ หรืออยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับ ที่มีให้ทั้งบอลสด บอลตัว V นะครับ แล้วก็บอลชุดโครงการนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ หรือแอดไลน์มาได้ที่ @nl110 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอ สำหรับแนวทางหน้าช่องวันนี้นะครับ ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับ ก็คัดมาให้ 2 คู่เช่นเคยครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยสำหรับคู่แรกนะครับ ผมแนะนำว่าให้มองไปที่ศึกลาลิก้าสเปนได้เลยครับบียาริวนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโนสำหรับคู่นี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบฟอร์ม 3 นัดหลังสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการแล้วเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆเลยนะครับแต่ในเรื่องของสถิติ Head to Head เนี่ยบียาริวทำได้ดีกว่าครับแถมวันนี้บียาริวก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกด้วยนะครับก็น่าไปลุ้นเหมือนกันที่บียาริวนะครับแต่ถ้าว่านะครับมันก็มีจุดบกพร่องอยู่นะครับเพราะว่าในเรื่องของสภาพความพร้อมเนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านของราโยบาเยกาโนเนี่ยดูจะพร้อมกว่านะครับเพราะว่าวันนี้บียาริวนะครับขาดตัวผู้เล่นบาดเจ็บไปถึง4รายด้วยกันส่วนราโยบาเยกาโนขาดตัวผู้เล่นบาดเจ็บไปแค่1รายเท่านั้นแต่ถ้าต้องเลือกให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะเนี่ยผมแนะนำว่าให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างบียาริวดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านและแท็กติกของทีมเนี่ยดูจะเหนือกว่าทางด้านของราโยบาเยกาโนอีกด้วยเนี่ยผมว่าน่าจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะและเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับมองไปที่บียาริวครับ มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับมองไปที่ศึกโรมาเนียดิวิชั่น 1 ได้เลยครับวอลุนทารี่นะครับพบกับทางด้านของ CF อาคูสำหรับคู่นี้นะครับ CF อาคูเนี่ยดูจะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์มนะครับหรือสถิติในการเป็นทีมเยือนเนี่ยพวกเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีบวกกับในเรื่องของสถิติ Head to Head คู่นี้ที่เจอกันนะครับวอลุนทารี่เนี่ยก็ไม่เคยเอาชนะ CF อาคูได้เลยนะครับถึงแม้ว่าวันนี้วอลุนทารี่จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงแต่ก็ต้องบอกได้เลยว่า CF อาคูดูจะคาดหวังได้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่นี้ผมขอแนะนำว่าให้มองไปที่ CF อาคูดีกว่าครับน่าจะบุกมาเอาชนะและเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่อง2คู่ที่ให้ไปในวันนี้นะครับตัวแรกมองไปที่บียาริวครับส่วนตัวที่2นะครับมองไปที่ CFR คูครับก็ฝากไว้ด้วยกันรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับรอนับสดชื่นวันที่7ได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับหรืออยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับที่มีให้ทั้งบอลสดบอลตัว V นะครับแล้วก็บอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายๆเลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ @nl110 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ